มื้อนี้ยายสิพามาชม เที่ยวกิน เที่ยวถิ่นกินอร่อยเนาะค่ะ อำเภอเมืองสมุทรปราการเพิ่นจัดงานมื้อนี้ นี่จ้ะยายถ่ายจากด้านนอกเข้าไปเนาะค่ะ เพิ่นก็ ประดับไฟสวยงามมากค่ะ นะพาชมไฟก่อนเนาะค่ะ ชมสถานที่ก่อน ยายสิพาเข้าไปด้านใน ชมอาหารกันค่ะ นะคะ ซื้อของมาเพิ่นก็ยืนกินแน่นั่งกินแน่เนาะค่ะ ค่ะ หลังคาเป็นโดมค่ะ ไฟแสงสีสวยงามมากค่ะ อันนี้ก็เป็นหอชมเมืองเด้อค่ะ ค่ะเพิ่นก็สิเปลี่ยนสี ตลอดค่ะนี่ค่ะเข้ามาด้านใน อันนี้เป็นหางหมูทอดกรอบเนาะค่ะ เพิ่นทอดได้งามงามเหลืองกรอบ เพิ่นหั่นเป็นสีๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ร้อยยี่สิบเพิ่นว่า เส้นละร้อยยี่สิบ หรือขีดละร้อยยี่สิบยายบ่แน่ใจเนาะ ตายายก็บ่ดี น่าจะเส้นละร้อยยี่สิบมากกว่า อันนี้ก็เป็นหมูกรอบเนาะค่ะ หมูกรอบนี่ ขีดละหกสิบ อืมค่ะ ก็ติดกันนี่แหละค่ะแม่ค้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ถ่ายร้านให้หนูนำแน่เพิ่นว่า นี่จ้ะ หางหมูอบโอ่งเนาะค่ะ อันด้านนี้ก็มา อีกติดติดกันล่ะค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีบซาลาเปาเนาะค่ะ ขนมจีบไอ้นั่นอ่ายายจำชื่อบ่ได้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีบกุ้งขนมจีบปูเนาะค่ะ อันนี้ปูจ๋าค่ะ เพิ่นก็ ไฟอยู่ด้านล่างฮ้อนๆอันนี้มัน อันลุงยาวลุงยาวเจ้าประจำกำลังผัด กำลังหอยอันทอดหอยทอดเนาะค่ะ เจ้านี่เพิ่นทำอร่อยกรอบอร่อยรสชาติดีค่ะ ยายกินเพิ่นประจำมันล่ะค่ะ ธรรมดาเพิ่นจะขายอยู่ฝั่ง พระสมุทรเจดีย์เนาะค่ะ ขายอยู่ซอยกระทิงแดงบ่เดี๋ยวนี้ยายก็บ่แน่ใจ แต่กี้เพิ่นขายอยู่ซอยวัดใหม่เนาะค่ะ คิวยาวเลยค่ะเพิ่นผัดที่กระทะใหญ่ๆค่ะ นี่จ้ะ เนี่ย ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้มา ถ่ายภาพ ค่ะ เวลาเพิ่นออกงานเนาะค่ะ แป้งกรอบนุ่มมันนะ นี่ค่ะ มันก็ได้ ออกทีวีออก YouTube ออก หลายๆ ที่เนาะค่ะ ไปถ่ายทำ หอยทอดของเพิ่นลุงยาว ของเพิ่นทำอร่อย
Confirm ร้านนี้ทีเด็ดนะครับ
หลี่ชิมเฮียจุ๋ยกล้วยนะคะเจอได้ตามงานเช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้เนี่ยของกินเต็มไม้เต็มมือ
เดี๋ยวเราไปกินกันก่อน
เราต้องไปหาที่กินครับผม
ตอนนี้เราขอมอบเวทีการ
เดี๋ยวยายพามากินอาหารอร่อยอร่อยเนาะค่ะ
การแสดงเนาะความสนุกความบันเทิงนะคะ
ถูกต้อง
กับวงดนตรีลูกทุ่งที่มาประชันกับวงเมื่อวานกับพี่กีใครที่เป็นสายเต้นสาย
ซาลาเปา
อืม
แดนซ์ไปเตรียมรอหน้าเวทีได้เลย ซื้อของกินในงานของเราไปนั่งหน้าเวทีก็ได้ ดูความบันเทิงกับวงดนตรีลูกทุ่งที่มีการไปแข่งที่รายการชิงช้าสวรรค์มาด้วย กับโรงเรียนวัดทรงธรรมค่ะ ลองชิมเลยอ่ะพี่กีชิมหน่อย
อ่า
มา
ให้คุณกีชิมก่อนเลย
อ่า ยิ่งจะอ่า
คือจริงๆ ถ้าเราแนะนำอ่ะเอาไปนึ่งที่บ้านนะคะ
อุ่นร้อนไหม
จะดีมาก อ่ะให้ชิมก่อนแวบเข้าไป โอ้โห นี่ใส่เครื่องให้เยอะมากเลยนะเนี่ย เป็นไงคะ เดี๋ยวนะเนี่ยถามในฐานะที่คุณกีคุณก็ลูกหลานคนจีนเหมือนกันคุณเคยกินมาก่อนไหม
เคยกิน แต่ว่าร้านนี้ เข้มข้น
อืม
เครื่องของเขาดีมาก
ค่ะ
ครบครบทุกรสชาติมีความ
อ่า
หวานเค็มเปรี้ยวหอม อันนี้หอมอะไรมาก คานาชัยเหรอเราใช้โป๊เห็ดหอม
โอ้
แล้วแป้งเนี่ย เหมือนที่ม้าบอกยังไม่ได้อุ่นนะ
โอ้ขอป้าถ่ายหน่อยลูก
อืม
ขอป้าถ่ายในถ้วยหนู
ก็ยังนุ่มเลย
ถ้าอุ่นล่ะ
หน่อย
ถ้าอุ่นก็ยิ่งนุ่มเลยครับ
โอ้ยน่ากินมากเลยขอบคุณค่ะ
ยิ่งอร่อยเลยเนาะแล้ว อ่ามาหนูชิมบ้างดีกว่ามา
เดี๋ยวต้มยำ
ให้โบนัสชิมบ้าง
นี่เป็นครั้งแรกของหนูนะบอกเลยใช่หนูไม่เคยกินค่ะ
หนูยังไม่เคยกินใช่ไหมคะ จริงๆต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักเพราะว่ามันเป็นขนมโบราณ ถ้าสมมติว่าอย่างใครที่บอกว่าไปแถวตลาดน้อยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเยาวราชบ่อยๆ ก็จะรู้จัก เป็นไงคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ
<laughs>
ขอได้ไหมกล่องเนี้ยพี่กี
ได้เลย
นะ อร่อยมากคือโบนัสเป็นคนชอบเห็ดหอมอ่ะชิมนี่อีกทีมา
ขอเลยขอเลย โอ้โห มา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 ถือให้ถือให้
เดี๋ยวทีมงานอ่ะ
อ่าฝากฝาก
โอเค
นี่รุ่นที่สี่ละ ร้อยกับห้าปีแล้วเนี่ย
โอเค อันนี้เป็นพี่กีกำลังจะชิมกุ้ยช่ายใช่ไหมคะ
ค่ะแค่นี้เด้อค่ะเด้อพามาชิม
ทำเองไหมคะมะ
อาหารอร่อยอร่อย
ทำเองนี่แล้วก็มีลูกมือตรงนี้จากบ้านเลย
หน้าที่ว่าการจังหวัด สมุทรปราการเนาะค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียดเป็นไงหอมไหมหอมกุ้ยช่าย